Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน มาถึง Mercedes-Benz อีกคันหนึ่งครับ คันนี้ Mercedes-Benz AMG G63 คันนี้สายลุยสายแรง เพราะว่าคันนี้ความเร็วสูงสุด 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
0 ถึง 100 เนี่ย 4.5 วิเท่านั้นเอง เรียกว่าแรงมาก เร็วมาก ใช่ไหมครับคันนี้
ต้องบอกอย่างนี้ครับ G-Class นะครับหลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วว่า G-Class ก็คือรถในรูปแบบของทรงกล่องนะพี่กัน
ครับ
เป็นทรงกล่องที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mercedes-Benz และความน่าสนใจของ G-Class ก็คือตำนาน
ครับ
ความยาวนานในเรื่องของความลุย ความหรูและก็ความเป็น unique
มันสวยมันคลาสสิกอ่ะ
ความไม่เหมือนใครความคลาสสิกนะครับในรูปแบบของทรงกล่องอย่างนี้ทุกวันนี้ก็เห็นว่าดีไซน์การออกแบบของรถนะพี่กัน
เนี่ย ครับ
จะเน้นในเรื่องของความลู่ลมอะไรต่างๆนะครับแต่ความเป็นกล่องแล้วตั้งแต่เริ่มผลิต
ครับ ครับ
ตั้งแต่เริ่มดีไซน์ออกมาจนถึงทุกวันนี้รูปทรงเป็นยังไงก็คือเป็นอย่างนั้น
ก็ทรงอย่างนี้แหละ
คุณจะเห็นว่าการตกแต่งหรือว่าแนวทางในการพัฒนารถยนต์ในแต่ละรุ่นในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
รถเขาจะมีเรียกว่าการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆพี่การนึกออกไหม
ครับ
มี model change มี minor change
ครับ
อันนี้ไม่มี
เอกลักษณ์เขาต้องรักษาไว้เลย
คันนี้ เป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้นแล้วคันนี้กับเครื่องยนต์ V8 อย่างที่พี่การบอกความแรงที่ได้รับเครื่อง
ครับ
V8 นะครับกับเครื่องยนต์เกือบ 4,000 ซีซี
ครับ
นะครับในรถทรงแบบนี้ทรงลุยแบบนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าในตัวนี้ราคา
โอ้โห
19,630,000 อันนี้เป็น G-Class ที่อยู่ในเรียกว่า
ครับ
segment ของ AMG
ครับ
นะครับรหัส G63 เนี่ยคือ G-Class ที่มีการตกแต่งทั้งในเรื่องของความแรงทั้งในเรื่องของช่วงล่างและในเรื่องของแพ็กเกจการตกแต่งต่างๆคุณสังเกตนะไฟกลมนะรถเหลี่ยมแต่เป็นไฟกลมนะกระจังหน้าที่ยังให้
ครับ ครับ ภายในอะไรนี่โอ้โหสวยเลย ครับ
texture แบบเขาเรียกว่าเป็นลายตารางแบบนี้
ครับ
นะครับให้อารมณ์ของรถในยุคเก่า
ครับ
นะครับแล้วก็เรียกว่าในคันนี้นะครับก็มีความพิเศษในเรื่องของชุดแต่งอย่างที่เราเห็นสีเป็นลักษณะเหมือนดำด้านอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เป็นชุดแต่งที่เขาเรียกว่าเป็น night
ครับ
package นะครับเป็น Black Mango
อื
นะเป็นชุดแต่งของเขา
ม ครับ
นะครับก็จะเห็นว่าเป็นสีสไตล์แบบ ที่เรียกว่า ออกดำด้าน
ครับ
นะครับคือรถรุ่นแบบนี้เนี่ยการตกแต่งเนี่ยเขาจะเน้นที่เรียกว่ามี G-Class ที่เป็นตัวเริ่มต้น
ครับ
นะครับกับเป็นรหัส G63 แบบนี้เนี่ยพี่การ
ครับ
ชอบแบบไหนผมชอบแบบไหนเนี่ยคุณสามารถเลือกไปเลยตั้งแต่สีนะครับตั้งแต่สีของตัวนี้อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นเล็กชิ้นน้อยต่างๆนะครับ
อืม ครับ
รวมไปถึงในเรื่องของ
ครับ
ตัวรถด้วยภายในด้วยล้อด้วยนะฮะคาลิปเปอร์ด้วยคือสามารถเลือกระบุได้หมด
อื ม ครับ
นะครับราคาที่แตกต่างเนี่ยก็คืออยู่ที่แพ็กเกจการตกแต่ง
ครับ
อย่างในคันนี้นะฮะก็จะเห็นว่า ในตัวรถเนี่ยคุณสังเกตดู ตรงรูกุญแจเนี่ย
ครับ
มีตัว G นะ
อื
มีตัว G เห็นไหม
กล้องดู
นี่คือตัว รายละเอียดที่เขาใส่เป็น texture เล็กน้อย
ครับ
นะครับแล้วก็ ประตูเนี่ย การจับต่างๆบานพับเนี่ยคุณดูสิ
ครับ
ลดราคาขนาดนี้แต่ยังโชว์งาน craft แบบนี้
อืม
คุณดูสินะครับก็เรียกว่า
สวย
ยังเน้นความเป็น conservative ของตัวรถนะฮะประตูก็เป็นบานใหญ่เปิดแบบนี้
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
ด้านหลังก็ยังมีในเรื่องของ รหัสบ่งบอกความเป็น G63
G63
นี่อันนี้รถออฟโรดต้องมีนะครับที่
ครับ สำรองไว้นะล้อเวลาเข้าป่านะ
ยางอะไหล่
สีดำดุดันแบบนี้สำหรับขาลุยนะครับแนะนำคันนี้เลยครับรหัส G63 ครับ Time to drive ถึงเวลาขับเคลื่อน